เขาก็จะโดนคดีไปด้วยเนี่ยเขาจะเอาเหรอใช่ไหมเขาไม่เอา ถ้าถูกสิแล้วคุณโดนกลั่นแกล้งเนี่ยเขาช่วยแน่นอน เขาคงไม่นิ่งดูดายหรอกแต่อันนี้อย่างว่าแหละ คุณไป คุณทำผิดแล้วคุณจะไปให้นะครับ นะคุณจะไปให้ ผู้นำเขาไปช่วยเนี่ย เอาไปช่วยเขาเนี่ยมันจะได้ที่ไหนล่ะมันไม่ได้นะ ใช่ครับผมนะครับ ใช่ครับผมรักษาแต่ผลประโยชน์จนลืมใช่ไหม ก็มีมันก็ ผลประโยชน์ไง ใช่ เขาถูกแล้วที่เขาปกป้องชาวบ้านน่ะ ถ้ามันไม่ผิดเขาก็ต้องปกป้องถูกไหมล่ะ จะให้มาปกป้องเป็นรายบุคคลเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนว่ามันผิดหรือถูกถูกไหมล่ะ ถ้าผิดนี่เขาจะไปปกป้องได้ยังไงถามหน่อยนะถ้าคุณทำผิดเขาจะไปปกป้องกีดกันนะเขาก็จะโดนไปด้วย มันถูกแล้วนะครับสวัสดีคุณอนงค์ด้วยนะครับ นี่แหละนะครับ FC ปกป้องไม่ได้หรอกแอดพูดได้เลยไม่มีทางปกป้องได้นะครับแอดบอกได้เลยคุณไปปกป้องใครอ่ะ เขาไม่เอาด้วยหรอก จะไป พูดง่ายๆว่าอยู่ๆก็จะไป ให้คนนู้นคนนี้นะมันต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยทำถูกหรือไม่ถ้าทำถูกเขาปกป้องให้ได้อยู่ ถ้าถูกนะ มันจะไม่เป็นเรื่องแบบนี้หรอกถ้าถูกอ่ะแต่นี่มันไม่ถูกไง ไม่ถูกเขาก็ต้อง ไม่ปกป้องสิ เห็นไหม คุณก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องให้เขาสอบไปสิถูกผิดตรงไหนยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆมันก็ผิดอยู่แล้วล่ะ ไอ้เขาไม่ปกป้องนะมันถูกต้องเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะหาโดนชาวบ้านก็จะมาติติงก็ได้ว่าเอ้ย ทำไมต้องมา ปกป้องอยู่คนเดียวเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณก็ต้องสู้เข้าสู่กระบวนการแล้วก็สู้ต่อไปนะสู้ตามกระบวนการไปนั่นแหละมันไม่ผิดหรอก ถ้ามันไม่ผิดก็คือไม่ผิดนั่นแหละแต่ถ้ามันผิดล่ะ ผิดก็ช่วยไม่ได้ไง ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแหละผิดถูก แต่อันนี้โอ้โหนะจะไปฟาดคนนู้นฟาดคนนี้นะไม่ใช่นะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะเครียดนะ FC นะเครียดเพราะอะไรอ่ะ มันหนักไง คดีลุกป่าคดีอะไรเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะเป็น คดีที่มันนะครับ เขาจะทำให้มันหนักเพราะอะไรเพราะเขาป้องกันไอ้พวกนายทุน ป้องกันพวกนายทุน ขาดสตังค์ด้วยใช่ไหมนั่นแหละนะครับ เขาป้องกันเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาจะเสียนะครับชาวบ้านที่คนไม่มีที่ทำกินอีกเยอะ ก็อีกเยอะเพราะเด็กมันก็เกิดทุกวันนะคนมันโตขึ้น คนตายเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าคนเกิดมันก็มีใช่ไหมล่ะพอเกิดมาเขาไม่มีที่ทำกินเนี่ย ใช่ครับผมผู้ใหญ่ก็แย่สวัสดีคุณประสงค์นะครับ <laughs> มาพูดอีกละ ก็ใช่ละสิ เขาอาจจะน้อยอาจจะนอยไงอาจจะนอยว่าทำไม ไม่บอกเขาบ้างนู่นนี่นั่น บางทีเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ย FC บางทีเข้ามาเขาก็ไม่ได้บอกเขาอาจจะมาดู อาจจะมาสำรวจด้วยเองนะครับบางทีเขาไม่จำเป็นต้องไปบอกถูกไหมอย่าลืมว่า ถ้ามันไม่ใช่งานใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกน้องไปดูตรงนี้หน่อยสิว่ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วไปถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนู่นนะเขาก็อาจจะไม่ต้องบอกเข้าไปก็ถ่ายถ่ายแล้วก็กลับ นะ หาข้อมูลแค่นั้นเองแต่ถ้าไปลงแบบเป็นทางการเนี่ยมันก็ต้องบอกผู้นำชุมชนอยู่แล้ว ใช่ครับผมแล้วคิดว่าทางผู้นำชุมชนเขาจะกลัวไหมล่ะถามหน่อยนะเขาจะกลัวไหม เขาจะกลัวไหม นะเขาจะเลือกใครใช่ไหมล่ะ คุณก็แค่เป็นลูกบ้านคนหนึ่งแค่นั้นเอง เขาบอกว่า เขาอยู่ที่เนี่ยมันวุ่นวายเขาว่างั้นนะ <laughs> ถ้าเกิดเขาย้ายออกไปนู่นล่ะ มันความวุ่นวายมันน่าจะลดลงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แอดว่านะมันไม่ได้ต่างเลย FC <laughs> เอาจริงๆคนที่จะวุ่นวายนะอยู่ที่ไหนมันก็วุ่นวายได้ถูกไหมFC คิดอย่างแอดไหม คนที่เขาวุ่นวายเนี่ยเขาชอบวุ่นวายเขาชอบเรื่องประเด็นชอบวุ่นวายเนี่ยถามว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาก็สร้างความวุ่นวายได้หมดแหละ ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาออกไปเนี่ย คนในหมู่บ้านน่าจะดีขึ้นนู่นนี่นั่นมันก็ใช่อยู่มันก็ดีเป็นส่วนหนึ่งแหละใช่ แต่อย่าลืมว่าคุณมีโซเชียลนะครับอยู่ในมือเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรนู่นนี่นั่นได้ มันถามว่าถ้าคุณก็มีสิทธิ์ไปแซะใครได้ขนาดคุณยังข้ามไปอยู่ที่ต่างประเทศนะ ไปคอมเมนต์อยู่ในช่องคนอื่นก็ได้ ก็ได้เหมือนคือ พูดง่ายๆว่าที่นี่เขาอาจจะลดลงไปใช่ไหมไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีการเสียดสีกันในระหว่าง ชาวบ้านต่อชาวบ้าน แต่ว่าเรื่องอื่นในโซเชียลก็เหมือนเดิม <laughs> อยู่ตรงไหนก็ได้ ใช่ไหม ก็เหมือนที่เขาอยู่จำปาดง ไม่ใช่ว่าย้ายไปจะหมดปัญหาถามว่าหมดปัญหาไหมไม่หมดนะมันก็อยู่แอดก็ไม่เห็นมีค่าเท่ากัน อยู่ที่นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอยู่ที่นู่นถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่นั่นแหละเพราะอะไรเขาก็ไปแซะเหมือนเดิมไง มันไม่มีรอดหรอกนะครับ ใช่ครับผมเขาก็ต้องหนักแน่นแหละอันนี้เข้าใจนะครับ ใช่ ไม่มีได้หรอกนะครับพี่อ้อยนะครับผม ใช่ไหม เออ ใช่ไหมกำลังจะเม้นอยู่พอดี <laughs> คือพูดง่ายๆ FC นะแอดบอกได้เลยว่า เขาอยู่ตรงไหน ถ้ามันวุ่นวายเขาก็วุ่นตามวุ่นวายได้หมดเขาอยู่ร้านค้าก็วุ่นวายได้อยู่ตลาดก็วุ่นวายได้อยู่ที่ไหนก็วุ่นวายได้ เออ ไม่อาย <laughs> เหรอ แล้วก็จะให้เขาไปเข้าข้างเนี่ย FC ก็ลองคิดเอานะครับ ยิ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่ถูกไหมล่ะเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเป็นผู้นำชุมชนเนี่ย จะไปให้เข้าข้างคนผิด FC ก็คิดดูว่ามันเหมาะไหมล่ะมันเหมาะสมไหม มันเหมาะไหมเขาก็ต้องวางตัวเป็นกลางถูกไหมล่ะ ผิดก็ว่าก็ต้องว่าไปตามนั้น จะไปปกป้องชาวบ้านนะมันไม่ได้แต่ปกป้องกับคนที่ไม่ผิดเนี่ยปกป้องได้เลย ถ้าชาวบ้านถูกกลั่นแกล้งนะครับหรือมีความเดือดร้อนเนี่ยอันนี้แหละ มันจะเป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องไปดูแล ไปปกป้องไปดูแลอันนี้ถูก ใช่นะครับ ใช่มันก็คงจะหนักแหละ <laughs> ก็ว่าอย่างนั้น เพราะคิดว่าเขาลอยลำแล้วไงถูกไหมล่ะเขามีสิทธิ์พูดตอนนี้เอาพูดง่ายๆเขาจะพูดหนักไปก็ไม่ค่อยได้เพราะอะไรเขาก็รู้อยู่ว่าบ้านอยู่ไหน เป็นคนอยู่ภายในถ้าเขาจะเล่นคนภายในเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่า วันมันก็ไม่แน่นะ ว่าใต้ถุนบ้านอาจจะมีไฟลุกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้นิทานนะ ก็เป็นไปได้ คนเรา พูดง่ายอ่ะขนาดอยู่ที่ฝรั่งเศสมันยังวุ่นวายได้เลย <laughs> นะมันไม่เกี่ยวกับอยู่ที่ไหนหรอกถ้าเขาคิดว่าอุ๊ยถ้าเกิดเขาออกไปเนี่ยนะชาวบ้านเขาจะ หวังว่าเขาคงดีขึ้นอะไรเงี้ยสงบ เอาถ้าคุณไม่ว่าล่ะคุณอยู่ในนี้ก็จริงนะแต่ถ้าคุณไม่พูดอะไรเลยเนี่ยไม่ได้ไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย ถามว่ามีปัญหาไหมเหมือนชาวบ้านอยู่กับแบบทั่วไปเนี่ยไม่มีนะ ไม่มีไอ้กล้าพูดว่าเขาก็ไม่มีแหละถ้าเขาทำตัวแบบนั้นแต่นี่มันไม่ใช่ไง มีแต่ปัญหามีแต่ประเด็นนะ เพราะอย่าลืมว่า คุณเหมือนสายล่อฟ้าแอดบอกได้เลยอ่ะเขาเหมือนสายล่อฟ้า เพราะว่ามีคนสอดส่องอยู่ตลอดเวลาเขาก็ส่องดูว่าผิดถูกแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณทำถูกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะก็ไม่ได้เสียอะไรด้วยแต่ตราบใดที่คุณพลาด เขาก็ต้องออกมาว่าออกมาโจมตีมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแหละ ใช่ไหม ก็มันเหมือนกันนะคุณอนงค์มันก็เป็นลักษณะเดียวกันว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่เกี่ยว ถ้าจะสร้างปัญหามันสร้างได้หมดแหละแค่คำพูดแค่นั้นเองก็มีปัญหาได้ มันเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับคุณจะอยู่ตรงไหนถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาออกไปมันน่าจะสงบอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวแอดว่า ถึงอยู่ ก็สงบได้ <laughs> ใช่ไหมถ้าอยู่ก็สงบได้เพราะอะไรก็คุณไม่ต้องไปพูดอะไรก็จบแล้ว ไม่มีอะไรนี่ ใช่ไหม ไม่พูดไม่อะไรก็ทำตัวเหมือนชาวบ้านอ่ะอยู่แบบสงบสงบไปไม่ได้มีปัญหาขายของไปอะไรก็ว่ากันไป จะมีปัญหาไหมก็ไม่มี แต่อย่าไปหนึ่งอย่าไปโชว์นะ อย่าไปอวด อย่าไปเสียดสี แค่นั้นเอง FC ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ เขาก็จะไม่มาสนใจเลยนะเขาก็เฉยๆไป แต่อันนี้มันไม่ใช่ <laughs> นะ ชาวบ้านเขาก็ไม่เว้นคิดดูที่เขาก็กล้าหาญนะ เข้าไปตำหนิชาวบ้านเนี่ยแล้วคิดว่าเขายังอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะมองหน้ากันอย่างเขาก็รู้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเพราะใครชาวบ้านเขาก็รู้ดี ชาวบ้านเขาก็รู้ดีว่า คุณเป็นสื่อหรือเปล่า คุณเป็นสาย ลับหรือเปล่า รายงานคนนู้นคนนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยข้อมูลเอามาจากไหนอะไรกันอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น คนเรามันต้องมีนะ คนในเนี่ยมันต้องรู้รายละเอียดเกือบจะทุกอย่างใช่ไหมแต่คนภายนอกเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว ทักทายครับขอบคุณมากครับผมนะครับคุณพิพัฒน์นะ คุณดารุณีนะครับคุณ นิถานะครับ อรพันธ์นะครับสวัสดีครับคุณหนูดีด้วยนะครับผม นี่แหละนะครับ <coughs> ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณหงทอง คือตัวเองหนึ่งอย่าไปอวดเขาถูกไหมอย่าไปอวดไอ้ที่มันเว่อร์ๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปอวดแล้วก็ปล่อยก็ไปทำตามปกติไม่ต้องโชว์อะไรทั้งนั้นใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ไปติงคนนู้นคนนี้ก็ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมล่ะ ถ้าคุณเข้าไป ช่องของคุณก็จริงอยู่แต่อย่าลืมว่าช่องรอบนอกนะ ทุกคนเขาก็ไปดูได้อยู่แล้วนะไปดูช่องนู้นช่องนี้ได้อยู่แล้วว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ใช่ครับผม อากาศเย็นสบายครับ เออ หลงตัวเองไปเปล่า ก็ ไม่รู้นะ มันก็น่าจะหลงอะนะ เออ เขาคิดว่าเขาเป็นคนมีตังค์นะ เออ เขาเป็นคนมีตังค์ มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนอะ จะทำอะไรก็ได้ สั่งอะไรก็ได้อะนะ เออ เหมือนกับไม่ยี่หระอะ คือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วอะนะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ใช่การเกษตรเต็มตัวละ เอาพูดง่ายๆ ออกจากการเกษตรออกไปแล้ว เป็นอย่างนั้นนะครับ FC เออ เขาอาจจะพ้นตรงนี้ไปแล้วไง เขาเลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะ สวัสดีคุณนราทิพย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันได้สอนอะไรได้หลาย ๆ อย่าง FC นะ เออ สอนว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้สนใจนะครับ เขาสนใจตัวเองอย่างเดียวว่าตัวเองถูก ทุกวันนี้เขายังเชื่อใจว่าเขาไม่ได้ผิดนะ <laughs> อะ เพราะว่าแม่สอนไว้ แม่สอนบอกว่าถูกทุกเรื่องลูก ลูกทำไปเถอะ อันไหนก็ถูกหมดแหละ เออ ใช่ไหม เออ ใช่ไหมพี่ออย ก็เก่งทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ เออ เขาก็บอกแล้วไง เออ มันเด่นชัด มันชัดเจนอยู่แล้ว FC นะ เออ แอดก็ยังงงนะครับ อวดรวยเพราะโลภใช่ไหม คือเขาอยากจะโชว์ว่าตัวเองก็มีอะนะ เออ ตัวเองก็มีกว่าคนอื่นเงี้ย อยากจะโชว์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีนะ เออ